เซอร์ไพรส์แฟนในวันวาเลนไทน์
เราส่งดอกไม้กับกาแฟหนึ่งแก้วไปให้แฟน
แต่มันดันโป๊ะไปแจ้งเตือนซะงั้น แต่เราก็เนียนต่อตอบหืม อันนี้คือเราทำเองทุกขั้นตอนเลยนะทุกคน
สั่งของเป็นชิ้นมาประกอบเอง ทำน้ำเองเพราะว่าเปิดร้านน้ำอยู่ที่บ้าน
แล้วเรียกแกร็บรับของไปส่ง
แต่ยังมันยังไม่หมดนะ ตอนเย็นเรามีเซอร์ไพรส์ต่ออีกไปดูกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วง
ทำอะไรมาเนี่ย
อืมเซอร์ไพรส์ต่อที่สองนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ ดอกไม้ปลอมดมไม่ได้นะ
ดมทำไม ดอกไม้ปลอมเดี๋ยวก็เหี่ยว ดอกไม้ เอ้ย ดอกไม้จริงเดี๋ยวก็เหี่ยว
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะแกะเลยนะจ๊ะ
เขาขอเดา
<laughs>
ฟอเรโร่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขานึกว่าฟอเรโร่เขาเลยเขาจะซื้อให้ตัวละ อุ้ย
ว้าว ไหนดูดิ
ของชอบ
นี่ Red Velvet นะครับผม
อุ้ย อันนี้เธอห่อเองเหรอ
ใช่ห่อเอง สวยไหม
อืมโคตรสวย
โอ
อุ้ย ของชอบ
้ ของเด็กอ้วน
คลิปหน้าเราจะมาชิมขนมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ